จ้า Enjoy Lifestyle in DENMARK พาเก็บเห็ดจ้า มื้อนี้พาเก็บเห็ดมันปูต่อจ้าล่ะเด้อ มาพ้อแล้วจ้า พาเก็บเห็ดมันปูต่อเบิ่งนะจ้า ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ้นนะจ้า อันนี้ก็ดอกน้อยๆ ต้องเพิ่นแล้วก็ต้องเอา เบิ่งใส่เบิ่งในนี่จ้ะ เห็นไหม แมงวันก็ตอมได้แล้วนี่จ้ะ เอ้า ลื้อหญ้าขึ้นก็ไปกดถึกดอก เห็ดก็จนเละหมด เอาจอยก็ได้ แน่จ้ะ เห็นบ่จ้า ตาดีก็เห็น ตาบ่ดีก็เห็นเด้อจ้ะ โอ้ จอยสิพาไปเอาทางพุ้น ไอ้ทิดเพิ่นเอิ้นอยู่หม่องหนึ่งอะจ้ะ นึกว่ามันหมดแล้วจ้ะ เปิดออกมาก็มาเจออีกพี้นะ อยู่ใต้หญ้าพี้ เอา เบิ่งในนี่จ้ะ เบิ่งจอยคมถึกมัน เบิ่งในนี่จ้ะ โอ้ย งาม มันงามอยู่ละ จอยยัดขึ้นมาก็เละตุ้มเป๊ะหมดจ้ะ ไป ไป ไปเอาหม่องไอ้ทิดเพิ่นเอิ้นเนาะ ไอ้ทิดเพิ่นว่าดีเด้ อยู่ใต้หญ้าดีเด้ว่าซั่น มื้อนี้ไอ้ทิดมันก็เป็นใจพาเมียมาเก็บเห็ดคือแท้เนาะ ขอบอยากเอาใจเมียติอ้าย แน่จ้ะ สวยค่ะ จ้ะ มาแอบเกิดอยู่อันกอดิน อ้าว Måske skal jeg til ødelagt den. Faktisk skal jeg bruge det der, bruge kniv, ikke? น้อยๆ ก็เอาจ้ะ ไปจ้ะ ไอ้ทิดจอยจ้ะ สะพายกระเป๋าอันบุญส่งคือ เอ้า เอ้า เพิ่นนะจ้ะ เพิ่นมาพ้อ อยู่ในหลืบเพิ่นก็มาพ้อ อู้ย แมงวันค่ะ เพิ่นนะจ้ะ เห็นบ่ สามดอกนี่แล้วนะจ๊ะ กำลังอ่อนๆ สวยๆ อวบๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โย มาเลยจ้ะ พุ่นนะ อุ้ย ไปจ้ะ หาต่อจ้า เบิ่งป่าเห็ดนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไอ้ทิดจอย ทิดจอยมาย่างป่านำเมีย เอ้า ลุกตะลุก ซอยเมียหาเห็ดจ้ะ สะพายกระเป๋าเมียคือ มาย่างเป็นหมู่เมียจ้ะ ป่าสะอาดสะอาดนะจ๊ะเนาะ นี่ก็ดอกอ่อนมันเด้อจ้าเด้อ มีแต่เบี้ยอ่อนๆ มัน อ่อนหน่อยโพด ไว้มันใหญ่นะจ๊ะเนาะ จ้า มาพ้อแล้วนะจ๊ะ สามดอกสวยๆ หลายดอกอยู่จ้ะ อุ้ย Præcis, skat.
Ja.
Et, to, tre, fire, fem, seks.
Det er fint.
Ja. Her, prøv at se. Prøv at se. มึงแน่จ้ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง หกดอก จุ่มอยู่หม่องเดียวกันจ้ะ สะออนคักหลาย งัดถืกกันใบเพิ่นหม่องนึง มึงแน่จ้ะ พุ้นน่ะ ขาเพิ่นน่ะจ้ะ กำลังพอดีเลยจ้ะ อ่อนๆ เนาะจ้ะเนาะ จ้า จักสิเอาอันใดก่อน ดอกนี้ออกมาแล้ว เบิ่งขานี่จ้ะ โอ้ ดอกขาบักใหญ่หนึ่งจ้ะ มันจะเป็นดอกแฝดนั่นแหละนี่พุ้นน่ะ คักจะได้จ้ะ อีกแล้วดอกสุดท้าย คักจ้ะ คัก เลิศ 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 ไอ้ทิดเพิ่นมาพ้อจ้ะ อู้ Hvad satan er så køjelig. Oh my God, prøv at se.
Ja.
<laughs> โอ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ เบิ่งเนี่ย Oh my God <laughs> ตกภาษา Oh my God ป๊าดจ้ะ เบิ่งเบิ่ง ตื่นกอนี่กอเดียวจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันดึงหญ้าแฮงหลาย เศร้ามาถืกดอกเพิ่น โอ้ ตายตาย โพดโพบักโม่บักแตงจ้ะ เบิ่งแน่จ้ะ โอ้ย ตายตาย เบิ่งจอยสิดึงหญ้าออกให้เบิ่งได้จ้ะ เบิ่งแน่น พุ้นนะ โอ้ย ออกมา ออกมา หญ้าออกมา จุ่มเดียวเด้อจ้าเด้อ มึงแน่นี่จ้า เห็นบ่นี่ งามคัก งาม
Du lige flytte det mos der nogle gange, de kan godt gemme sig nedenunder.
Ja, dem der.
Åbenbart.
Det kommer nok snart, altså.
Ja.
เบิ่งแน่จ้ะ งามคักหลายบ่พุ้นน่ะ อื้ย สวยงาม สวยงามจ้ะ อันนี้ก็คักแท้เด้อพุ้นน่ะ
Jeg troede kun, der var to.
ฮะ
Jeg troede kun, der var to.
อาทิตย์ละว่า ฉันคิดว่ามีแค่สองดอกพะนะ เปิดออกมายังซาบลาบอยู่ เฮ้ย โพดโพบักโม่บักแตงจ้า เก็บ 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 บัดเทื่อนี้ เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ นี่จ้า ไอ้ทิดจอยเด้อเพิ่นพ้อนี่จ้า เบิ่งแน่นี่ นี่แต่ดอกงามๆ แล้วพ้อมีแต่ดอกงามๆ จ้ะ จอยพ้อยัง เฮ็ดเหี่ยวตุดปูดติดปีดคือเจ้าของอยู่ ตุดปูดติดปีดอันบ่ยาวแม่จ้ะ เบิ่งแน่จ้ะ เจ้าสิพามุดเอาพุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ งามแท้เด้ โอ้ย ดอกนี้ก่อนจ้ะ เจ้าเป็นจั่งใดของเรา โอ้ย ไปดึงเอา โอ้ย พังเบิดจ้ะ จอยดึงเห็ดไหม มัดเอาไป เอา อันนี้ก็ไป โอ้ย เบิ่งแน่จ้ะ จะแม่น <laughs> เศร้าหยาขึ้นมาไปถือกัน เบิ่งแน่จ้ะ ขามันดอกมันจะเศร้าขึ้นมาแล้ว โอ้ย คัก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  เบิ่งแน่จ้ะ ไปต่อจ้ะ ไปต่อ พ้ออีกแล้วจ้า พ้ออีกแล้ว ไอ้ทิดดอกเพิ่นพ้อ บ่แม่นจอยดอก มีแต่ไอ้ทิดนั่นแหละแล้วพ้อพุ้นน่ะ แต่ดอกงามๆ แล้วพ้อก็เด้ อ๋อ นะจ๊ะเนาะ เบิ่งแน่ ไปจ้ะ หาต่อ หาต่อ
Heromme.
พุ้นน่ะ เราเห็นตลอดเลยจ้ะ ไอ้ทิดจอย เบิ่งแน่นี่ ดอกกำลังงามๆ น้อยๆ ดอกนี้จ้ะ ไป ไป ไปทางพุ้นต่อ <laughs> เบิ่งแน่จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง ไอ้ทิดจอยเพิ่นมาพ้อ ที่มันลักตาดีนะ โอ้ย เบิ่งแน่จ้ะ มันนี่มาตาดีอุบโล เบิ่งแน่จ้ะ พุ้นน่ะ ดอกสวยๆ อันนี้ก็สวยๆ จ้า เอาแหว่งเลย ก็อันถึกอันดินวังนึงอันจ้ะ ลองดอกนี้ดู แมงวัน แมงวันที่เข้าปากคนจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เบิ่งแน่นี่ พี่นะจ้ะ น้อยๆ แน่ๆ อยู่พี่นะ ขึ้นไล่ไปนำดินนำดอนพี่นะจ้ะ แม่นหมดเด้อแล้วนี่ พี่นะก็แม่น เอา อ้าว เละหมด พังหมด จอยเอ้ย นี่จ้ะ ดอกนี้ต่อ
Ja, der er mange små lige herinde.
แล้วพ้ออีกแล้ว ใจเย็นอ้าย ใจเย็น เก็บทางนี้มันได้แล้วอยู่อ้ายเอ้ย นี่จ้ะ หน่อยไหนๆ แมงวันอันสร้างตอมหนาคนเดียวนี่จ้ะ นี่จ้ะ เอา จะหักเอา หักเอาเลยล่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดอกนี่พอ อ่ะ ดินมันยังบ่ติดหักเลย <laughs> เบิ่งแน่จ้ะ ก็หลอกแขนแหละ แกงแซ่บแล้วใส่ผักอีตู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา งัดเอาดอกนี้นำก่อน เบิ่งนะจ้ะ แซ่บแท้เด้แล้วนี่ หาต่อจ้า จ้า ไอ้ทิดแล้วพ้ออีกแล้ว ผู้หนึ่งหาผู้หนึ่งเก็บจังซี่ไคนะแม่ อาจารย์น่ะ เบิ่งนั่นนี่ มักใหญ่หนึ่ง มันอีหยังคะ ดอกน้อยเพิ่น ดอกน้อยๆ เพิ่น ดอกงามแต่ละจ้ะ เบิ่งใส่ให้เบิ่งดอกอ่อนมันเด้อจ้ะ ดอกอ่อนมันยังเป็นแถวสับลาบอยู่เพิ่นนะจ้ะ เบิ่งดอกอ่อนมันเลยจ้ะ จ่งไว้ให้มาดามเพิ่นมาเก็บ พอดีเพิ่นมามันดอกใหญ่จ้ะ แน่นี่พุ่นน่ะ กำลังปลูกแล้วจ้ะเนาะ หลายอยู่เด้จ้ะ กำลังเกิด ฝนตกอีกสองสามมื้อ สองมื้อนี่สับลาบเลยล่ะจ้ะ พุ่นนะจ้ะ งามงาม ไปต่อจ้ะ ไปต่อ <laughs> ไอ้ทิดจ้ะ เมื่อกี้อันนั้นพ่ออันผู้สาวฝรั่ง ผู้หญิงฝรั่งจ้ะ เพิ่นก็ถือถุงพลาสติกมาเก็บเห็ดคือกัน เพิ่นละคาแต่ย่างกันงุ่มๆ ซ่าๆ เก็บเห็ด เพิ่นละ <laughs> บ่เห็นจอย เพิ่นเลยจอยก็เลยแนมไปข้างหลัง จอยเห็นเพิ่น จอยก็เลยสวัสดีเพิ่น เพิ่นละตื่น <laughs> ก็เลยว่าเธอได้หลายบ่ว่าซั่น เพิ่นถึงก็เลยเปิดถุงให้จอยเบิ่ง เพิ่นเอาถุงพลาสติกมา เพิ่นมาย่างออกกำลังกายเพิ่น เพิ่นเอาถุงพลาสติกมาใส่เห็ดพร้อมจ้ะ เขาท่าแต่ละเนาะจ้ะเนาะ เสียงนกเด้อจ้ะเด้อ เสียงไอ้ทิดจอย ไอ้จอยย่าง ถามอ้ายว่าใกล้สิหิวข้าวไปว่าซั่น เพิ่นว่าใกล้แล้วว่าซั่น สิพาเพิ่นทัวร์มื้อนี้จ้ะ พาเพิ่นไปเลาะ ตอนนี้อันเพิ่นพาอันจอยเลาะป่าอยู่ พอออกจากป่าแล้วก็แม่นตาจอยเลยสิพาเพิ่นไปเลาะ หากินข้าวกินน้ำจ้ะเนาะ วันจันทร์นี่ก็สิเริ่มเฮ็ดงานแล้ว Har du fundet noget, skat? บ่พ้อหยังเลย จะหาพ้อว่าซั่น บ่พ้อพะนะ ทางนี้ดินมันก็แห้งนำล่ะจ้ะ แต่ว่าเห็ด DENMARK <laughs> อันนี้ละเอียดนี่ล่ะวะ
Nej, god en.
ฮะ
Derinde er det ikke. Er det ikke sådan en? Eller?
ใส่นี่ค่ะ อ๋อ เด้อ ห้าสิ มันเป็นเหลืองๆ เพิ่นละบ่แน่ใจจ้ะ แล้วก็ตาดีๆ เด้เนี่ย เบิ่งเบิ่งจ้ะ พุ่นน่ะ เห็นบ่ ดอกใหญ่ของเราอยู่ แล้วพอแต่ละดอกนี่ แจ๋เด้อ โอ้ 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 nej, prøv at se.
Ja.
Den var lang en der.
Den var lang.
Lad os se, prøv at se.
Den var fin.
Ja, fin.
Jeg har fundet en stor en.
Du har fundet lang en, skat. Jeg har fundet stor, mange store, skat.
Fundet sådan lang en.
<laughs> <laughs> ย่างไปทางหน้าก้าวไปทางหลัง วิธีหาเห็ดไอ้ทิดจ่อย <laughs> ไปหน้าสองถอยหลังสามพะนะจ๊ะ <laughs> นั่งหัวเราะผัว ไปจ้า ไปต่อ ไปต่อ แล้วไปแล้ว ไปจ้ะ ไปเอานำอ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่นพ้ออีกแล้ว หุย ฮ่า อิน อุ้ย ฮ่า อิน ฮ่า เอา น้ำมันต่ำจ้ะ โอ้ย อันนี้ก็เหี่ยว โอ้ย ห้อยสงสัยไอ้ทิดเพิ่นเหยียบจ้ะ นี่ก็สิ อุ้ย เบิ่งแน่นี่จ้ะ โอ้ย จะทอดดีได้ จะท้ายโพ
Nej, jeg skulle godt.
มันสิเลยแม่น สิ ไอ้ทิดแล้วมันย่างเหยียบ มันสิ
Det er ikke mig.
เหียใจ โอเค
Ja, jeg er lige gået den vej her.
โอเค
Der.
โอ้
Og her.
ปาด ดีแท้ ดีแท้ สิ เบิ่งแน่นี่จ้า เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ อุ้ย สิ เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ อุ้ย ที่เราก็หมานแท้วะ จะพาไปตึกแหเด้อ เอา โอ้ย ฟลอต งามจ้า งามหลายพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ดอกหนึ่งหักอยู่ข้างในพุ้นน่ะ สิ โอ้ย มันบ่ได้หักบ่ได้ โอ้ย มันบ่ได้หักจ้ะ มันคดอยู่ในดิน งัดมันขึ้นมา โอ้ย จะเป็นแตกเป็นเละจ้ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ มันน่ะหมดเด้อจ้าเด้อ
นี่เด้อ ก่อน
นี่ก็แม่นจ้า พุ้นน่ะ เอ้า ไปสะกิดถืกตัวกระแตกโลด นี่จ้ะ ดอกนี่ โอ้ย อีพ่ออีแม่พุ้นน่ะ หมดแล้วไป แค่อิน จ้า อยู่สิเด้อ พุ้นน่ะ นะจ้า ใส่ก็เห็นคือเก่าเลยเดี๋ยวนี้ คันเพิ่นได้เกิดแล้วเพิ่นเกิดเป็นกลุ่มจ้ะ มึงแน่พุ้นน่ะ ขาจะจ่อยเหี่ยวๆ ซะละ เก็บเห็ดม่วนหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไอ้ทิดพามาออกงาน เก็บกับไอ้ทิดสองคนจ้ะ บ่เห็น เอสแกะ แกะเพิ่นว่า พี่ค่ะ พี่ไอ้ทิดมันก็พ้ออีกแล้ว พุ้นน่ะ ดอกเห็ดเรา งามจ้ะ งาม ไปต่อจ้ะ ไปต่อ เข้าตะกร้าก่อน กำลังสิย่างไปจ้ะ อันตามันเหลือกมาเห็นอันนี้ก่อน นี่ก่อนพุ้นน่ะ เบิ่ง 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 ปาดติโท เจ้าคือดอกไงแจ้ มันเอาจังไดล่ะจ้ะ โอ้ย เละหมดแล้วหามันนี่ นั่น ขอโทษจ้ะ <laughs> ขอโทษด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มึงแน่จ้ะ ดอกบักใหญ่ดอกสวยๆ ค่ะ พุ่นยังอีกขาหนึ่งยกดอกหนึ่งยกข้างในพุ่นน่ะ มุนหมด แน่จ้า เบิ่งแน่ ไอ้ทิดยืนถ่ายอยู่พุ่น แมงมันหลายจ้ะ แมงวันตอม ไปจ้ะ ไอ้ทิดเพิ่นพ้อต่ออีกแล้ว อู้ย เป็นหยังนี่ คือหลีอยู่จังสี่ ห้อยเพิ่นอัน โอ้ เพิ่นเหยียบเบี้ยน้อยมัน มึงนี่จ้ะ เจ้าพ่อนี่ไหม นี่ไหม ดอกนี่ไหม มันเอาได้อยู่จ้ะนี่ ไปจ้ะ ไปหาจังไอ้ทิดเพิ่นเนาะ พุ่นน่ะ เปิดหาคือ <laughs> เปิดหาเห็น <laughs> จะลุกจะได้เปลว <laughs> คำผัวจ้ะ ไปต่อจ้ะ ไปต่อ แล้วพอไปใส่วังหนึ่ง โอ้ย อ้าว ควรกันเข้าไป อ้าว ดึง กองกันเข้าไปเลยสิลม อ่ะ เดี๋ยวซ้ายมาจ้า ปาดเถอะ ปาดติโทจ้ะ จะเห็นแล้วพุ่นนะ ดอกบักไงหนึ่ง อื้อหือ Ja, bare så flot de der skat. จะงามหลาย ปะโถ ปะโถ โอ้ โอ้ ปะโถ ขามันแม่จ้ะ โอ้โห พุซี่ ปาจิตา งามขนาด อื้อหือ ได้แบบนี้เตะจักกัน 100 ดอกนี่รู้จ้ะ เลิศ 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 งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่จ้ะ ไปจ้ะ ไปต่อ ไปจ้า ไปเก็บนำลาวต่อพุ่นนะ ลาวอีกแล้ว ดอกนี้จ้า ดอกนี้ ขออนุญาตตัดขามันซะ เนาะจ้าเนาะ เบิ่งนี่จ้ะ ดอกน้อยๆ มันก็เกิดเต็มอยู่นี่จ้ะ เบี้ยน้อยๆ มันนี่ ซาบลาบอยู่จ้ะ พุ่นน่ะ มีแต่เบี้ยน้อยๆ มันล่ะจ้ะอยู่นี่ จ้ะ ก็พยายามที่บ่ย่างเหยียบมันนะจ้ะ แม่นหมดเลยจ้ะนี่ เบี้ยน้อยๆ เพิ่นนี่
Små.
เย้ เพิ่นว่าเพิ่นเบี้ยน้อยๆ เบิ่งแน่จ้ะนี่ เบี้ยน้อยๆ มันนี่ ตาสะออนบ่พวกเจ้าว่า เฮ้ย คันแข้ว เบิ่งแน่นี่ แม่นหมดเลยจ้ะ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เป็นทางไป โอ้โห พี่น่ะจะแม่นหมดเลย เบี้ยเห็ดจ้ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เป็นกอเป็นกลุ่มอยู่พุ่นน่ะจ้ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ แม่นหมดจ้ะ ไป ออกจากตัวนี้แล้วสิเหยียบมันจ้ะ ไปจ้ะ ออกจากป่าแล้ว อันยังว่างพี่แล้ว โอ้ย ป่าแปนดีแท้จ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะ ทางพุ้นบ่ได้ย่างขึ้นไป ทางพุ้นก็ออกคือกันจ้ะ บ่ได้ย่างขึ้นไป ย่างเอาแต่แถวๆ นี้ล่ะจ้ะ ออกสิกลับบ้านแล้ว นี่นะจ๊ะ ป่าเห็ด ป่าอันสวยงามจ้ะ ป่าสะอาดสะอ้าน ป่าเป็นตาอยู่จ้ะ เฮ้า พาจิตเมือเฮือนแล้ว ไปหากินข้าวแม่นเมือเฮือน ขี่ไปเรื่อยๆ สองเฒ่าตายายจ้ะ นั่นจ้ะ ป่าเห็ด ได้เก็บปาก ได้เก็บเห็ด ได้เก็บปาก เพราะว่ามื้อนี้ได้เก็บเห็ดหอมปากหอมคอจ้ะ มีความสุขคัก อันพวกเห็ดน้ำหมาก เห็ดหยังในป่านี่ก็หลายๆ เด้อจ้ะ จะหังว่าเอา คนบ่ค่อยมักกินเห็ดน้ำหมากอยู่แล้ว <laughs> อาจารย์นะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เก็บเห็ดม่วนๆ กันกับไอ้ทิดมื้อนี้ หอมพอหอมปากหอมคอจ้ะ เทื่อหน้าจักสิได้มาอีกบ่บุ มาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มากับพวกมาดามเห็ดนั่นล่ะ กับเอื้อยพร กับอันน้องหญิงอะ กับเพื่อนกันแล้วเนาะจ้ะ ไปแล้วจ้ะ กลับบ้านแล้ว โอ้ กลับบ้านเพิ่นพาไอ้ทิดไปหาเลาะเที่ยวเลาะกินก่อน เจ้าของได้เลาะป่าแล้ว แลกกันเปลี่ยนกันเนาะจ้ะเนาะ คือเก่าละจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เบิ่งตะกร้าเห็ดจอยจ้ะมื้อนี้ เห็นบ่จ้ะ ก็หลายอยู่ ไปละจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ